สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องโรคไลม์กันนะครับ จากข้อมูลที่เรามีอยู่ เราจะมาดูกันครับว่าข้อมูลสำคัญสำคัญเกี่ยวกับโรคนี้มีอะไรบ้าง ตั้งแต่สาเหตุ อาการ การวินิจฉัย การรักษา ไปจนถึงวิธีป้องกันเอ่อที่เราควรรู้กัน คือมันเป็นโรคที่อาจจะดูเหมือนไกลตัวนะครับ แต่จริง ๆ พาหะมันคือเห็บ ซึ่งใกล้ตัวเรามาก และผลกระทบมันก็ไม่เล็กเลย งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับคำถามแรกเลย โรคไลม์เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ครับ
ค่ะ โรคไลม์เนี่ยก็คือโรคติดเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งค่ะ ชื่อว่า Borrelia burgdorferi อันนี้คือสายพันธุ์หลักในอเมริกาเหนือนะคะ แต่ก็มีสายพันธุ์อื่น ๆ ที่คล้ายกันในยุโรปเอเชียด้วย เชื้อตัวนี้มันจะอาศัยอยู่ในตัวเห็บค่ะ โดยเฉพาะเห็บในกลุ่ม Ixodes ที่เราอาจจะเคยได้ยินชื่อว่าเห็บกวาง หรือเห็บขาแพะนะคะ แล้วคนเราก็จะติดเชื้อนี้จากการที่โดนเห็บที่มีเชื้อพวกนี้กัดเอา
อ๋อ ครับครับ ประเด็นที่น่าสนใจคือ ไม่ใช่ว่าโดนกัดปุ๊บแล้วจะติดเชื้อเลยใช่ไหมครับ เหมือนเคยได้ยินว่ามันต้องใช้เวลาหน่อย
ใช่ค่ะ จุดนี้สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ คือข้อมูลเขาบอกว่าเห็บที่มันมีเชื้อเนี่ยนะ ต้องเกาะดูดเลือดอยู่บนผิวหนังเรา อย่างน้อย ๆ ก็คือ สามสิบหกถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง หรือประมาณวันครึ่งถึง สอง วันเต็ม
โห นานเหมือนกันนะนั่น
ๆ ค่ะ นานพอสมควรเลย ถึงจะสามารถถ่ายทอดเชื้อแบคทีเรียเข้าสู่ร่างกายคนเราได้ นี่เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมการรีบตรวจหาเห็บ แล้วก็รีบเอาออกจากตัวให้เร็วที่สุดหลังจากที่เราไปพื้นที่เสี่ยงมาเนี่ย ถึงสำคัญมากๆเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าถ้าเราเจอเร็ว เอาออกได้ภายในวันแรก ๆ โอกาสติดเชื้อก็น้อยลงไปเยอะเลย แล้วถ้าสมมุติว่าเอ่อเกิดติดเชื้อขึ้นมาจริง ๆอ่ะอาการแรก ๆ ที่เราควรสังเกตเลยนี่คืออะไรครับ
ค่ะ คือโรคนี้อาการเขาจะมาเป็นระยะระยะนะคะ ระยะแรกเลยนะคะ จะเริ่มเห็นอาการได้ตั้งแต่ประมาณ สาม วันไปจนถึง สามสิบ วัน หลังจากโดนกัด อาการเด่นๆ ที่เจอบ่อยที่สุดเลยก็คือผื่นค่ะ ผื่นลักษณะเฉพาะที่เรียกว่า erythema migrans มันจะเป็นผื่นแดงๆ เป็นวงกลม หรือบางทีก็วงรี แล้วมันจะค่อยๆ ขยายขนาดออกไปเรื่อยๆ ค่ะ บางคนก็บอกว่าลักษณะมันเหมือนเป้ายิงธนู
อ่า
ซึ่งจะพบได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของคนที่ติดเชื้อเลยนะคะ นอกจากผื่นแล้วก็อาจจะมีอาการคล้ายๆ เป็นไข้หวัดร่วมด้วย เช่น มีไข้ต่ำๆ ปวดเมื่อยตามตัว รู้สึกอ่อนเพลียค่ะ
อ๋อ มีผื่นเด่นๆ กับอาการคล้ายๆหวัด
ใช่ค่ะ แล้วถ้าหากว่าไม่ได้รับการรักษาในระยะแรกนี้ เชื้อแบคทีเรียมันก็อาจจะแพร่กระจายไปตามกระแสเลือดได้ค่ะ อันนี้คือระยะที่สองนะคะ อาจจะใช้เวลาหลายสัปดาห์ หรือเป็นเดือนหลังติดเชื้อ เชื้ออาจจะกระจายไปส่วนอื่น ๆ ของร่างกายทำให้เกิดผื่นแบบเดิมขึ้นมาอีกหลาย ๆ ตำแหน่ง หรืออาจจะไปส่งผลต่อระบบประสาททำให้เกิดอาการ เช่น หน้าเบี้ยวครึ่งซีก หรือที่เรียกว่า Bell's palsy นะคะ
ครับ
หรือบางทีก็อาจจะมีผลต่อหัวใจทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะได้เหมือนกัน
แล้วถ้ายังไม่รักษาอีกล่ะครับ มันจะมีระยะต่อไปอีกไหม
มีค่ะ ถ้าปล่อยไว้นานเป็นเดือนๆหรือเป็นปีๆ โดยที่ยังไม่ได้รับการรักษา ก็อาจจะเข้าสู่ระยะเรื้อรังได้ค่ะ ระยะนี้อาจจะทำให้เกิดปัญหาที่รุนแรงขึ้น อย่างเช่น ข้ออักเสบเรื้อรัง โดยเฉพาะที่ข้อเข่า หรือปัญหาทางระบบประสาทที่ซับซ้อนกว่าเดิม เช่น อาการปวดเรื้อรัง หรือมีปัญหาเรื่องความจำสมาธิอะไรแบบนี้ค่ะ
โห ฟังดูอาการมันหลากหลายแล้วก็มีหลายระยะเหมือนกันนะครับ ทีนี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเป็นโรคไลม์จริง ๆ การวินิจฉัยทำได้ยังไงบ้างครับ
ค่ะการวินิจฉัยเบื้องต้นเลย แพทย์ก็จะซักประวัติก่อนค่ะอย่างละเอียดเลย ทั้งเรื่องอาการแล้วก็เรื่องว่าเราได้ไปสัมผัสเห็บในพื้นที่เสี่ยงมาหรือเปล่า แต่อย่างที่บอกค่ะว่า อาการบางอย่างมันก็คล้ายโรคอื่นๆ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นการยืนยันผลให้แน่นอนเนี่ยก็จะต้องอาศัยการตรวจเลือดค่ะ เพื่อหาแอนติบอดีหรือภูมิคุ้มกันที่ร่างกายสร้างขึ้นมาต่อสู้กับเชื้อแบคทีเรียตัวนี้ ซึ่งปกติก็อาจจะมีการตรวจคัดกรองเบื้องต้นก่อนอย่าง อีไลซ่า แล้วจะผลเป็นบวกหรือยังไม่แน่ใจก็อาจจะตรวจยืนยันอีกทีด้วยวิธีที่จำเพาะกว่า เช่น Western blot ค่ะ
อ๋อ ต้องตรวจเลือดเพื่อยืนยัน แล้วเรื่องการรักษาแล้วเขาเป็นยังไงบ้าง
พอวินิจฉัยแน่ชัดแล้วการรักษาหลักๆ เลยก็คือการให้ยาปฏิชีวนะ หรือยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียนั่นเองค่ะ ยาที่ใช้บ่อยๆ ก็อย่างเช่นด็อกซีไซคลินค่ะ แต่ยานี้จะมีข้อจำกัดนิดนึงคือห้ามใช้ในเด็กที่อายุต่ำกว่า แปด ปี แล้วก็ในผู้หญิงที่ตั้งครรภ์
อ้าว แล้วถ้าเป็นเด็กหรือคนท้องล่ะครับ
ก็ต้องเปลี่ยนไปใช้ยาตัวอื่นแทนค่ะ อย่างเช่นอะม็อกซิซิลินหรือเซฟูรอกไซม์ซึ่งแพทย์จะเป็นผู้พิจารณาเลือกให้เหมาะสมค่ะ ระยะเวลาการทานยาก็จะขึ้นอยู่กับระยะของโรคและความรุนแรง ต้องทานให้ครบตามที่คุณหมอสั่งนะคะ ในกรณีที่มีอาการแทรกซ้อนรุนแรงอย่างเช่น ทางระบบประสาทหรือหัวใจมากๆ เนี่ย ก็อาจจะต้องให้ยาปฏิชีวนะทางหลอดเลือดดำซึ่งต้องทำในโรงพยาบาลค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ฟังดูแล้วการป้องกันไม่ให้โดนเห็บกัดตั้งแต่แรกเลยเนี่ย น่าจะดีที่สุดนะครับ มีคำแนะนำเรื่องนี้ไหมครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ การป้องกันนี่สำคัญมากๆ แล้วเราก็ทำได้หลายวิธีเลยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือพยายามหลีกเลี่ยงการเข้าไปในบริเวณที่เรารู้ว่าน่าจะมีเห็บเยอะๆ เช่น ป่าหญ้ารกๆ ทุ่งหญ้าสูงๆ นะคะ
ครับ
ถ้าจำเป็นต้องเข้าไปจริงๆ ก็ควรจะสวมเสื้อผ้าที่ปกปิดร่างกายให้มิดชิดที่สุด เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว แล้วก็ใส่ถุงเท้า ดึงปลายขากางเกงเข้าไปในถุงเท้าด้วยก็จะดีค่ะ แล้วก็ใส่รองเท้าหุ้มช่วน
เตรียมตัวให้พร้อมเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็อาจจะใช้ตัวช่วยอย่างเช่นสารไล่แมลงที่มีส่วนผสมของ ดี อี ที ทาที่ผิวหนัง หรือถ้าเป็นสารเพอร์เมทรินก็เอาไว้ฉีดบนเสื้อผ้าได้ค่ะ ช่วยได้เยอะเหมือนกัน แต่ที่สำคัญมากๆ ไม่แพ้กันเลยนะคะ คือพอกลับออกมาจากพื้นที่เสี่ยงแล้วเนี่ย ต้องรีบอาบน้ำแล้วก็ตรวจเช็คร่างกายเราให้ละเอียดเลยค่ะ ทุกซอกทุกมุม โดยเฉพาะตามข้อพับต่างๆ รักแร้ ขาหนีบ หลังเข่า หลังหู ตามไรผม หรือแม้แต่ในสะดือก็ต้องดูให้ดีค่ะ
อ๋อ
ต้องละเอียดขนาดนั้นเลย
ค่ะ เพราะเห็บมันตัวเล็กแล้วก็ชอบไปซ่อนตามที่อับๆ ถ้าเกิดเจอเห็บเกาะอยู่บนตัวเรานะคะ วิธีเอาออกที่ถูกต้องคือ ให้ใช้แหนบปลายแหลมๆ ค่อยๆ คีบที่ส่วนหัวของเห็บให้ชิดกับผิวหนังเรามากที่สุด แล้วค่อยๆ ดึงขึ้นมาตรงๆ ช้าๆ อย่างสม่ำเสมอค่ะ ห้ามบิดหรือไปขยี้บี้ตัวเห็บเด็ดขาดนะคะ
ทำไงล่ะครับ
เพราะถ้าเราไปบี้ตัวมันเนี่ยเชื้อโรคที่อยู่ในตัวเห็บอาจจะถูกปล่อยออกมาเข้าสู่แผลเราได้ง่ายขึ้นค่ะ พอดึงออกแล้วก็ทำความสะอาดบริเวณที่โดนกัดด้วยสบู่กับน้ำหรือใช้แอลกอฮอล์เช็ดก็ได้ค่ะ
ครับผม
อ้อแล้วก็อย่าลืมเรื่องสัตว์เลี้ยงของเราด้วยนะคะ น้องหมาน้องแมวก็อาจจะไปติดเห็บมาจากข้างนอก แล้วก็พาเข้าบ้านเราได้เหมือนกัน ก็ต้องป้องกันให้เขาด้วยค่ะ
ครับ ชัดเจนเลยครับ สรุปแล้วโรคไลม์นี่ถึงจะดูน่ากังวล แต่จริง ๆ ก็เป็นโรคที่รักษาให้หายได้ผลดีนะครับ โดยเฉพาะถ้าเราตรวจเจอเร็ว รักษาตั้งแต่เนิ่นๆ แต่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการป้องกันตัวเอง ไม่ให้โดนเห็บกัดตั้งแต่แรกนี่แหละครับ น่าจะเป็นกรอบป้องกันที่ดีที่สุด
ใช่เลยค่ะ เพราะการป้องกันยังไงก็ดีกว่าการต้องมารักษาทีหลังเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าปล่อยให้เป็นเรื้อรังขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพ คุณภาพชีวิตของเราไปอีกนานเลยค่ะ
อืม จริงด้วยครับ มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนะครับ คือในยุคที่สภาพแวดล้อม สภาพภูมิอากาศโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย ๆ แบบเนี้ยการแพร่กระจายของเห็บ และก็โรคที่มากับเห็บ อย่างโรคไลม์เนี่ย มันอาจจะมีรูปแบบหรือมีความชุกที่เปลี่ยนแปลงไปจากที่เราเข้าใจกันตอนนี้ ในอนาคตข้างหน้าได้เหมือนกันนะครับ ก็น่าติดตามดูต่อไปครับ